ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ
เป็นปัจจัยที่เราว่าผู้ที่เห็น ตำในเรื่องที่ตายไปแล้ว ย่าต้อง
บ่ต้อง
ว่า ฟังคำท่านทายเป็นปัจจัยอยู่ที่ป่า
เก้าบาทสิบบาท
ผู้ที่แก่ความดี ผู้ตายไปที่เมือง ในเมื่อใจสองปานเธอกันทางไว้เป็นปัจจัยอยู่ที่ป่าผู้ที่เห็นตัวผม ในผู้ที่
ตรงนี้มีคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ต
ตาย ที่ตายไปแล้ว เพื่อเป็นเรื่องที่เป็น
ซื้อสิบบาทนะคะได้กล่อง
ใจ ลูกโตคนอายุก็จะมีทาง ให้เป็นข้ามเป็นแก้วเป็นแสงมาตามใจ เออเป็นเป็นใจเจ้าหาวนาพระอินทร์ชูสวรรค์เออพระเจ้าโตผู้ข้าขอให้พ้นจากทุกข์พระเจ้าถึงสุข ไปเจ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งพ้นทุกข์เป็นความเก่าไปถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่ง สมดังมโนวาง เชื่อให้สังขันยามีนมาต่อ เจ้าได้ยินหรือไม่ว่าญาติมิตรยังอะไร ยังคิดหอดอยู่คือเก่าแม้ว่าเจ้าจากแล้วว่าดินท่วมมาทำกาย ความอะไรบ่มีสิ้นได้ยินดีว่าสร้างปัว ในมือนี้ญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านย่อปัจจัยจอก็บ่ได้ท่านสร้างว่าทรงนำขอให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วนั้น จงได้สุขเลิศล้ำอย่าได้ห่วงกันทางใด ถ้านาไม่สิท่านไปสิส่งไปว่าตามเจ้า ซาตาเฮามีจริงแท้มจึงเจอกันมาซาดไหม ขอปัจจัยส่วนนี้จงนำเสียละความค้างคอยคือคำขาได้อวยพร ผู้สู่ยาวได้หลายอายุยิ่งเมื่อกลัว ดวงชาตากรผ่านท่าและการก่อนเพียงในนุ่งเด้ออย่าได้ปล่อยอย่าได้เงียงอย่าได้เบือนอย่าได้ลงให้ส้มขึ้นซื้อตรง ให้เจ้าคุ้มยิ่งมันกับพันปีเป็นเป็นวิบากพลาผล เป็นกุศลอานิสงส์แก่ผู้ตายไปแล้วสาธุ เออคนเลย สาธุเด้อญาติพี่น้องผู้ที่ตายไปแล้วนั้นเมื่อพระรับจงกุศลนี้แล้วให้คนมีวิมานแก้วในสวรรค์เทวโลกปิดประตูนรกยกเปิดขึ้นสันฟ้ากหันนาสู่วิมานอนุโมทนาสาธุการอานุคุณญาคุณโยมน้องคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องลูกหลานทุกท่านทุกคน ผู้มีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลเมื่อนี้ใจมารวมอนุโมทนาสาธุการใจมาสร้างซื้อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เพื่อให้เป็นกุศล เออกะขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลังปัจจัย ให้ท่านและครอบครัวความอยู่เย็นเป็นสุขให้สุขภาพแข็งแรงกายแข็งแรงเด้ออาบริจาคตามกำลังศรัทธาเด้อผู้ใหญ่ผู้โยมทุกท่านทุกคนอาพอบุญกุศลอันนี้มันบ่แม่นของไผ ไปทำทางลงกระจับไปมีบุญใด คือจะเข้าไปที่หากำไรไข่ไก่ ลงทุนไปก็จังได้บุญนั่นกระดังกันเด้อผู้ใหญ่ผู้โยมเด้อ เออบุญที่คือที่แท้ที่ที่แรกของศรัทธา บุญนั้นบ่มีขายแต่ใส่กันอาเฮ็ดฝากข้าวเป่าเองเออฝากไปทำความดีไว้เป็นทุนทำบุญเป็นเสบียง บุญเป็นที่พึ่งทางใจ บุญเป็นบันไดสู่สวรรค์ ดังนั้นเลยเข้ามามันมีก็บริเสียที่ ที่ตั้งจิตตั้งใจว่าจะมาร่วมทำบุญทำกุศลในงานนมัสการองค์มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทย์ซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวน้ำจิตน้ำใจ ของคุณญาติคุณโยมชาวอำเภอพนมไพร อำเภอไก่เคียงทุกท่านทุกคน ดังนั้นแล้วก็ ในช่วงนี้แต่ก่อนทั้งที่ใด เบื้องเป็นต้นมหรสพสมโภชกับเป็นบันเทิงศิลป์คณะใหญ่ ตัดได้มาเรียนมาเฉลิมฉลอง ให้พ่อพี่น้องทั้งหลายได้รับชมกันในช่วงค่ำคืนมื้อแรกนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สามทุ่มจนว่าฮอดสอดแจ้งดังนั้นแล้วก็ ก่อนจะเข้าที่ใดเบิ่งมหรสพสมโภชกขอเรียนเชิญเจริญพรร่วมทำบุญ ทำกุศล ตามกำลังศรัทธาของเราทุกอย่างทุกโยมเด้อ การที่การที่ทางเจ้าภาพใหญ่ผู้ใจดีทางเศรษฐีผู้ใจบุญด้านการยาเพิ่มพูนเพศสัตว์อำเภอพนมไพร เพื่อได้มีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล ได้น้อมนำมาซึ่งแก่ถูกปัจจัยเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุบุญนำคุณญาติโยมด้านขายยาเพิ่มพูนเพศสัตว์ขอให้เพิ่นพร้อมด้วยครอบครัวอายุความอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้พระน้อยที่เป็นแสงนอกจากนั้นแล้วก็มีนายสมัย เกศราได้ร่วมบริจาคอนุโมทนาอีกหนึ่งร้อยบาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนกัลปนาผล ไปให้แก่คุณพ่อสงฆ์คุณแม่พิมพ์เกศราชซึ่งเพิ่นได้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าขอให้เพิ่นได้ทราบด้วยเห็นและด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งและก็มาละส่วนกุศลผลทานส่วนนี้ด้วยเถินต่อกันมากับเป็นเด็กหญิง ผ้านับใน แล้วก็ต่อจากลงมานี่จะเป็นเอ่อ เด็กหญิงทอดนภัสเอ่อ จากเพิ่นก็ได้โมทนาอนุโมทนาสาธุการ คือว่าให้ตัวใส่หัวใจ ยามน้ำนี่เพิ่นในโมทนาให้ เป็นปัจจัยที่บริวารผู้ที่ให้แก่ คุณ ใจ นางไว้คุณปลอดภัย และเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ตายจากไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของเพิ่น หลุดไปนอนสันฟ้า ของคุณบนสูง ขอให้ลงมาหัวใจผู้ที่ยังสาธุเด้อคุณพระเจ้าที่ทาง แต่ในสีผู้หญิงหาแสนฟางผู้ใจตายไว้เสีย ตัวกันมานั้นสีแสนฟางเธอกับเธอไปเป็นใจใจ ว่า ที่ พอทุกคน พอ
อีกหนึ่งคันเราก็จะออกวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกนะคะเพราะนั้นก็จะลุ้นจักรยานสองคันทำความเข้าใจก่อนนะคะซองหนึ่ง เราใส่เราใส่หมายเลขไปแล้วนะคะเป็นของคณะกรรมการนะคะสองห้า ได้รับความรู้มาจากร้านสงวนสีนะคะสีแดงนะคะเราติดเบอร์ไปแล้วนะคะเราไม่ได้นึกว่า เด็กหน่อยมากให้ขั้นขี้ลายบ่แม่นเลยค่ะทุกอย่างเขาเซ็ตเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วแต่ที่จับได้จะเปิดต้นหาเลยแล้วค่ะเนาะจะมีหมายเลขนะคะหมายเลขที่คณะกรรมการใส่ไว้ก็จะได้เลยค่ะ มีมีสองขั้นนะจักรยานเนาะทำความ ว่าถ้าได้ออกจักรยานเนาะ เนี่ยออกเป็นหลายค่ะคือตู้เย็นคือตู้เย็นค่ะผลิตน้ำแข็งเบิดอะไรคะ อ๋อได้ค่าเช็ดตัวเป็นละสิบบาทแล้วเหรอ โอ้วันนี้เลยอ่ะ ว้าว โอเค เบอร์ ตัวกระเป๋า